ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมอ่าวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาทำถนนข้ามคลองนะครับผมก็มาขุดบ่อใหม่เลยนะครับผมอยู่ที่บ้านเสียปามนะฮะก็มากับทีมงานนะครับผมพร้อมหน้าพร้อมตานะครับสำหรับวันนี้โอ
ขี่ไม้ขึ้นมาด่วนเลยครับ
้ย ไปเลยฮะทุกคนนะดันขึ้นนะครับผม เมกาห้าร้อยครับโอ้โหแรงๆนะครับ
เอาไม่ไหวเอาเอาเอารถเขาไม่ไหวเอา
ใจเย็นครับใจเย็น เอาชิบหายแล้วขึ้นไม่รอด
รถผมจอดจอดถ้าเวลาจอดแล้วผมเสียงไม่มีนะเนี่ย
ไปฮะ
มาครับพี่เกมลงมาเลย
เดี๋ยวเราไปเทแล้วก็เดี๋ยวเราเอารถไถนะครับผมดันรอไปพลางๆแล้วกันนะฮะ
พอแล้วพอแล้ว
วันนี้มาแบบเป็นงานเป็นการหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่ไร้สาระมาหลายวันนะฮะ
รอครับผมรอรอรอ
ต้องหมุนทางนี้แล้วพี่เกม ทางนู้น แหลก
ไม่รู้อะแต่ที่เนี่ยคือปวดท้องมากทุกคน เออ
อ่าเดี๋ยวเรามาเทครับผม
เอาพูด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  อะไรเนี่ยสี่ศูนย์หกศูนย์เกลเนี่ย สี่ศูนย์หกศูนย์แหลกเนี่ย
เอ่อเกม ของก็ลาซาด้ามา
ซื้อมาในราคาห้าบาทใช่ไหมสี่ศูนย์หกศูนย์เนี่ย่
ใช
เห็นป้าบางปามใช้โค้ดลดราคานะครับผมสี่ศูนย์หกศูนย์ก็ได้มาในราคาห้าบาทนะครับผมการ์ดจอนะ
พลัง Lazada สี่ศูนย์หกศูนย์พลัง Lazada
ใช่ครับผมพลัง
วัยรุ่นลาลาซาด้า
เออ
ลาซาด้าเออไป
พูดไม่ค่อยเป็นอ่ะ เดี๋ยวพี่เกมถอยรถได้ด้วยนะ
อ๋อดีไม่โหลด
โอเค
ไปไปไปนี่ครับมาเดี๋ยวเราขับรถไถดันบ้างครับ
ทีตรงไหนวะทุกคนดู
เทเราก็ต้องดัน เดี๋ยวเราจะทำถนนข้ามไปฝั่งโน้นกัน
อ๋อ เทตรงร่องแล้วใช่ไหมพี่
ทีมงานนี้งานเยอะมากนะทุกคนนะ
นะครับ
มีงาน
ใช่งาน
มาเลยมาเลยมาเลย
เกือบทุกวัน
เยอะมาก
ผมมีงานทุกวันอ่ะ
ถ้างานไม่เยอะก็ไม่มีคลิปลงอ่ะ
มีงานมีงานทุกวันอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
ไม่ไม่จบสักสักงานอ่ะ
โอ้โห
อ่า เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ไปผม รถเราชิวจัดเลยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมถอยมาเทเลยนะ
ถอยเลยครับพี่เกม
โอเค จะถอยให้
<laughs> รถไถ จะพุ่งลงน้ำซะแล้วนะครับ
นี่สวยๆเลยนะมาร์คเทน เอส เค สองร้อยหกสิบ
ช่องบางปามเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะผมว่าชื่อว่านายปาล์มมักเซียวนะทุกคนนะ
ฮะ ต้องพี่เกมหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ปาล์ม ปาล์มปาล์มจะเปลี่ยนชื่อว่านายปาล์มมักเซียวนะทุกคนนะ
<laughs> เดี๋ยวอยู่สักพักไปทะเลาะกันนะสองคนนะ
นายนายปาล์มมักเซียวอ่ะนักร้องเพลงอ่าปล้นโจรปล้นพรหมจรรย์นะพี่
อ๋อ
ไอ้ปาล์มถึงกับอ๋อเลยไอ้ปาล์มเคยฟังอ่ะฟังบ่อย
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ในห้างมักเซียวอ่ะ <laughs> เออ
<laughs>
ครับผม นี่หน้างานใกล้ๆนะทุกคนนะ
มาครับมาครับผมรอดันอยู่ครับ
พี่เตก็อยู่ตรงข้ามบ้านเราเลยนะ
นี่ครับ เอ็ม เจ็ด รอดันอยู่ครับเอ้ย มาแบบไม่สนโลกเลยครับฝั่งนู้น
อ่าต่อเจครับผม เอาผมกองพี่ยังไม่ออกไปเลยนะพี่
ไหนออกไปแล้ว
ผมยังเห็นพี่กองเป็นภูเขาเลยอ๋อหายไปละหายไปละ
น่ะโอ้โหเกม
แมปมันไม่โหลดนะแมปมันไม่โหลดที่มาดูคลิปผมได้นะ
อ่าเทเลยครับเทเลยครับ เมกาทั้งทีมงานเลยอ่ะวันเนี้ย
นัดกันนะ
ไปเรื่องฮีโน่
เราไม่ได้ เลือกกันมาแบบไม่ได้นัดหมายนะทุกคนนะ
ไม่มีรถเล่นไม่มีรถจะขับนะทุกคนนะที่ได้เหมือนกันอะ
แล้ว แล้วแล้วหมายอยู่ไหนพี่
ไม่แล้วเกมจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย
ติดพี่ติดเออติด
เฮ้ยคุณน้อยเกมเอ้ยคุณน้อยเกม
ดึงผมแน่ไอ้ help me
เดี๋ยวขับอ้อมไปฝั่งโน้น
ไปเราเต็มแล้ว
เออดึงละเอ้ย
เอ้าแล้วจะให้พี่อ้อมไปทำไมนี่
ผมดึงแล้วผมดึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ตรงทางไหนแล้วนะพี่พี่ไม่ผมลืมแล้ว
ฮะ
ลงมานิดเดียวก็เจอแล้วเนี่ยป๊าบ
แล้วเขาเทสลึกเลยเราไม่มีงานดันแล้วเดี๋ยวเราไปเอาดินนะครับเดี๋ยวเราไปเอาดินมาเพิ่ม
โอ้ย มาแล้วปาล์มมาแล้วพี่ปาล์มมาแล้ว ปาล์มมาแล้วพี่
ไหนอะ
คันนี้เป็นไรเนี่ยคันนี้เป็นไรเนี่ย
เออ
พี่เห็นติดอยู่คนเดียวนะ
บางบางฝุ่นมันติดต้นไม้เมื่อกี้
ไม่เห็นวุ่นวายอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อ๋อบางฝุ่นมันขยับไงคันนี้
ใช่แล้วคันนี้คือบางฝุ่นขยับ
เห็นวุ่นวายอยู่คนเดียวเลยอ่ะพี่น้อยเกม
เรา เราไปนึงนะพี่เกม ผมรู้คุณคุณน้อยเอ้ย ผมรู้นะพี่ไม้ผมพี่ไม้อยากดันอ่ะเดี๋ยวผมเทด้านบนให้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เออ ไม่แล้วก็ต้องเทข้างล่างให้เต็มไงปาล์มไปเทต่อของพี่มันก็เต็มนะแล้วขึ้นมาละ
ไม่แกแกอยากดันไง
เออ ในห้างมักเซียว
โอ้โหกอง
นะทุกคนนะ
กองเบ้อเลยอะปาล์ม
ครับผม ระหว่างรอบางปามมาทุกคนนะก็จัดไปสักหนึ่งผลงานเพลงอะไรละกัน
เร่งเครื่องได้ไหม เร่งเครื่อง
โอ้ตอนนี้ดันไม่ไปว่ะ
มา คุณได้เกมครับมาแล้วครับ
อ่ะ เอาเลย
เดินหน้ารถไปไหนครับ
มามามาจัดมา
เอ้ยแต่ว่ามันก็ดันไปอยู่นะใบปาล์มมันแรงอยู่นะ เนี่ยมันแรงอยู่
โดเบลโก้
อริยะ
อริยสัจสี่วะเนี่ย
โอ้โหปาล์มโคตรแรงอ่ะรถไถโคตรแรงอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ดีนะไม่ดีนะ
ฮะ
ไม่ดีนะอันนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พูดมั่วไม่ได้ไม่ได้ <laughs>
โอ้อย่างแรง ทำไมวันนี้รถไถมันแรงจังเลยอ่ะทำไมเมื่อวานมันไม่แรงเลยอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อวานพี่ไหมเมื่อคืนนั้น
เออวันก่อนอ่ะวันก่อนอ่ะ
โคตรรีบแบบคืนนั้นอ่ะ
อ่า รอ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 
ดิ้นจะหมดสารเนี่ย
ใช่เจ้าของแมปมันก็ไม่เสกดินสักทีนะทุกคนนะ
<laughs>
เอาไม่ไหวไม่
ว่าใครนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โคตรเรียบนะครับใครสนใจดันดินนะฮะติดต่อได้ครับ เอ็ม เจ็ดพร้อมบริการ
ใช่ครับผม ชื่อ ชื่อเฟซว่าน้ำไม้ดันดินนะครับผม
ใช่ครับผม
<laughs>
<laughs>
ไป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 
ไม่เอก้ารถไถซิ่ง
เออ เจอบางปางเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม
โอ้เนี่ยมันดันง่ายจริงวันเนี้ย
เดี๋ยวไม้รถไถซิ่ง แต่ที่แน่คือ
โอ้ผานผานสวยมาก
ลิฟต์หลุดแล้ว
นี่คลิปคลิปที่แล้วพี่ไหมเอ้ยพี่เกม แกแกไม่ขับเลยนะหกล้ออะเต็มนะพี่เกม ถอยถอยรถได้ครับ
อ่า ปาล์มตรงนี้มันมันชันอ่ะ นี่ด้วยอือ
ขึ้นได้อยู่
ดูทรงแล้ววันนี้น่าจะขับไอ้รถไถเนี่ยดูทรงแล้ว
เดี๋ยวตรงเนี้ยมันชัน ขับรถไถอะไรพี่เชื่อผม
<laughs>
โอ้ดูดิ
<laughs> แมคโครมันขุดไม่ทันพี่แมคโครขุดไม่ทัน
ดินเรียบมากนะครับ
นี่ ดูกล้องในแคป
บางปลาไม่เอาดินมาส่งสักทีอ่ะทุกคน มันช้ามากเลยอ่ะ
มาผมกำลังจะไป ผมกำลังจะไปแล้วพี่
เออพี่นักเกมช้ามากเลย
ไม่ผมถอยรถให้ปังปามอยู่ไงพี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมจะไปเป็นนายห้างมักเสี่ยวพี่
ยังไม่จบ
นี่
เออ
ไอดอลไอดอลพี่น้อยเกมเขา
ใช่ผมเป็นผมเขาเป็นราชาลูกทุ่งครับผมผม
เออ
ราชาลูกกรุงก็ได้พี่
<laughs> มาครับมาครับ
ไป
โอเคเลยครับ
เออเอาขอโทษทีเฉยเลย กดผิดกดผิด
เราไปนะ
ครับผมมาเลยครับ มาเลยครับผมมาเลยครับ
อ่า ไปผมไปขึ้นดินดีกว่า
สวยงามครับ แล้วกองดินเราอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เมื่อกี้กองดินไม่โหลด
เฮ้ยติด ขึ้นไม่ไหวอ่ะติด
โอ้ปาล์มมันดันง่ายมากเลยอ่ะวันเนี้ย
ก็
มีปัญหาทุกคลิปกันนั่นแหละ
ตาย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 
<laughs>
เฮ้ย เอารถในห้างมักเซียว ตาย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 
<laughs> เกมเมอร์
ในห้างมักเซียวเลยพี่ไอดอลของบางปามเลยนะทุกคนนะ
โอ้รั่วเลย
เขาร้องเพลงโจรโจรปล้นพรหมจรรย์ทีมบางปามนี่ใจละลายเลยนะผม
<laughs> เออ
ในปาล์มชอบมากเลยนะทุกคนนะใครที่ร้องได้ในปาล์มให้เงินพันหนึ่งอ่ะ
ไอ้ดูอะไรของแก
อาสาระไม่มีเลยอ่ะตายละ
ไม่มีเลยพี่สาระในช่องผม
ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลย
ไปสามช่องอ่ะ
มาดาดินนี้หนุนไป ล่าสุดไปปล้นพรหมจรรย์ละล่าสุด
ครับผม
อีกไหมครับ
เอาเลยครับนำเลย นั่นแหละครับนั่นแหละครับตามเลยครับนำเลย
ผมนั่นเป็นโจ
โอเค
รออกปล้นพรหมจรรย์น่ะ
ที่ไม่กดลงต่ำอีกไง
ได้เลยครับผม
ในปาล์มจะเปลี่ยนแล้วปาล์มปาล์มเขาจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะทุกคนนะ
ยัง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 ไม่จบเอ้ย
เพราะชื่อว่าในปาล์มในปาล์มมักเซียวอ่ะทุกคน
<laughs> ยังไม่จบยังไม่จบอ่ะ
เออ ในปาล์มมักเซียวอ่ะทุกคนนะมาละในปาล์มมักเซียวมาละ
อืมรถไถจะคว่ำ
ปาล์มนั่นเป็นโจรออกปล้นพรหมจรรย์น่ะ
ได้ไหม
<laughs>
แล้วแกขุดเป็นหลุมเป็นหลุมอ่ะพี่รู้ไหมขุดดักตัวเองอ่ะ
เออ
แกขี้เกียจหมุนหมุนรถอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจอ่ามันเอ่อมันดินไม่มี
ไอ้ขี้เกียจนั่นแหละ
ดินมันไม่มี
<laughs>
ก็แกถอยรถมา
แล้วดินก็จะหมดสามพอดีครับผม คนขับรถก็ปวดขี้ แต่ขี้ในปากกันในเกมก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเลอะที่เก้าอี้หน้าคอม
เดินหน้าขึ้นไปหน่อยได้ไหม
เอ้ย
โอ้เลือดจริง
มันขึ้นไม่ได้ฟาร์ม ฟาร์มมันขึ้นไม่ได้
โอ้โห
จริงครับพี่ถ้าถ้าเราแบบว่าวิ่งไปขี้ในเกมใช่ไหมพี่แต่เรานั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมไงพี่เดี๋ยวหน้าเก้าอี้โต๊ะคอมมันก็เลอะ
โอ้โห เฮ้ยปวดขี้ในชีวิตจริง
ปาล์มดินมันทะลุ
ล่าสุดปวดขี้ในชีวิตจริง
ไปไปเอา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 รถขึ้นไม่ได้เอารถไปไม่ได้เอา เอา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 มาได้ละได้ละหน้าเราหน้าขึ้นได้ละปาล์ม ออกไป
จอดตรงนั้นแหละ
เออ ขุดตรงเนี้ยขุดไอ้ตรงกองตรงเนี้ยที่เองทีไว้อะ ไปครับผม ถึงอยู่ถึงอยู่ ถอยไม่ได้อะปาล์มแล้วพี่แล้วติดแล้วไงทางเดินหน้าเดินถอยหลังไม่ได้เลยอะ
เออ
ผมมาดันให้ไว้
รถไถหัวทิ่ม รถไถหัวทิ่มครับอันนี้
พี่พี่ไม่ต้องมาด้วยที่ไม่โกรธทุลักทุเลมา
ทำไมอ่ะ
ทุลักทุเล
บ่อไม่เป็นบ่อแล้วตอนเนี้ย เละเป็นขี้อ่ะ
ป้า
โอเคเรียบกิฟนะฮะ งานเรานะครับ
เรียบใช่ไหมพี่ไม่มาดันให้ในบ่อให้หน่อย
เออ
ได้ได้ได้เดี๋ยวรถไถไปให้
ไม่ต้องแล้วเต็มแล้วเสร็จแล้วเฮ้ย
เสร็จแล้วพี่ไม่ไม่ต้อง
เดี๋ยวเอารถบางปามไปให้พี่
อีกสักเที่ยว
เดี๋ยวเรา ใช่เนี่ยเดี๋ยวปาล์มไปก็พอดีละ
เดี๋ยวใส่เสียงใส่มาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรื่องดันขอให้บอกครับมาอย่างไว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง ลงมาเลยลงมาเลย
โอ้
อ่ะ ไอ้ ไอ้แล้วหัวทิ่มเลยทุกคนเมื่อกี้ เห็นแล้วหัวทิ่มเลย กลับมาอย่างซิ่งอ่ะทุกคนนะ
เออ <laughs>
มาทุกคน มาเทเที่ยวสุดท้ายครับผม เที่ยวสุดท้ายของเราแล้วทุกคนนะ มาพี่มาดันดินดีกว่าพี่มาดันดิน
โอเคครับเดี๋ยวผมไปอย่างไวเลย <laughs> ปาล์ม
<laughs>
เออ
ไม่ได้กินหรอกรถไถผมมันแรง
ไอ้ตัวมันเป็นธุรกิจทะลุด้วยแหละตามจริงเกี่ยวนะ
มาทุกคนรอดินเทลงหมดนะทุกคนนะ โอ๊ยผมก็ปวดขี้ชิบหายเลยทุกคนตอนเนี้ย เอ้ย
ว่าอยู่ทำไมรีบจังเลย
ไปผม โอเคเราจอดไว้ตรงนี้เลยนะกันนะทุกคนเนาะ ปาล์มรีบมาเร็วปาล์ม
ไม่รีบครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปาล์ม
อีกสักอีกสักสองเที่ยวไหม
ครับ <laughs>
ไม่ไหวนะพี่
เออสักสองเที่ยวเนาะสองเที่ยวเนาะพี่พี่ไม่เนาะ
<laughs>
ใจรีบใจรีบไปเอง
ไม่รีบไม่รีบจิตปล่อยวางอ่ะจิตปล่อยวางอ่ะ
นั่งสมาธิ
<laughs>
ไม่เขารีบเขารีบมาเทแล้วแต่ว่าแต่ว่าก็งั้นแหละ
ไปไหนไม่ได้ ร้อยเงียบๆแบบนี้ไปแล้วเนี่ย
<laughs> เขารีบมาเท
ไปห้องน้ำแล้ว
ยัง
<laughs>
ยังยังยัง
<laughs>
เออจริง
ระวังมันแลบออกมานะ
เลยปาล์มเลยปาล์มไม่ใจเย็นชิบหายเลย
ไม่
<laughs>
อย่าใจเย็นอย่าใจเย็นอะไรเยอะแยะมากมาย
เจอตรงไหนพี่ไหมตรงไหนตรงไหน
เอาตรงนี้เลยครับ
เออตรงไหนก็ได้เร็ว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 
<laughs>
<laughs> ไม่สนจริงไง
เอ้ยสมจริงกันแหละก็ถอยเองเองไม่เห็นหน้างานเหรอมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่เกมไปเกมปลดบางฝุ่นหน่อยปลดบางฝุ่นให้หน่อยเร็ว
เอาเลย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 เอาเอา เอาเลย
พี่ไม่ดันเลย
อะไรนะ
ดันเลยดันเลย
เออรอดันอีกเหรอ
โอ้เดี๋ยวค่อยดัน เดี๋ยวค่อยดันก็ได้ไม่ต้องรีบ ต้องขนาดนั้นปิดคลิปดีกว่าครับผม
ผมอยากขับรถไถนี่มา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 เดี๋ยวดันให้
สิบเจ็ดนาทีแล้วปิดคลิปดีกว่าครับ
เฮ้ยเกมปิดเองเลยนี่
ไปไปไป
โอ้พี่ไม้ป้าพี่ไม้
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ